สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็ก้าวเข้ามาสู่เดือนสุดท้ายของปีพุทธศักราชนี้กันแล้วนะคะ ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ แต่สำหรับเดือนธันวาคมนี้เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้านะ เพื่อที่จะให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านได้วางแผนได้วางแผนการใช้ชีวิตนะคะ ให้เป็นแนวทางเป็นการไกด์ไลน์จากสมายแล้วกันนะคะ ท่านใดที่ทราบแล้วหรือว่าเช็คแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ได้ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณนั่นเองนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้คุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวเมษมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะและในช่วงปลายเดือนธันวาคมค่ะ โอ้โห น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ธันวาเลยนะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณได้โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีค่ะ แสดงว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะรู้สึก เอ่อ มีกำลังมีความแข็งแรงมั่นคงมากขึ้นในช่วงปลายเดือนธันวา แล้วตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ชาวเมษเป็นอย่างไร ต้องบอกตรงๆอย่างนี้เลยนะว่าดาวพระอังคารมีการโคจรพักองศา หรือโคจรถอยหลังอยู่นั่นเองนะคะ ในช่วงที่เดินผิดปกติตรงนี้เนี่ยดาวพระอังคารเนี่ยอ่อนกำลังค่ะ จะต้องบอกเลยนะว่าดาวพระอังคารอ่อนกำลังในการที่ดาวถอยหลังหรือดาวพักองศาเนี่ยจะต้องมีผลกระทบต่อเจ้าตัวอย่างแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนธันวาคม ชาวลัคนาราศีเมษอะไรหลายๆอย่างอาจจะยังไม่ลงตัว อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทาง คุณอาจจะเจอกับปัญหาและอุปสรรคเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะการที่ดาวพระอังคารโคจรแบบนี้เนี่ยโอ้โห ค่อนข้างส่งกำลังเลยนะ ปัญหาอุปสรรคมาได้ทุกด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงานและเรื่องส่วนตัว ต้องให้ชาวลัคนาราศีเมษรอบคอบ ในเรื่องของการทำงานให้ดีนะคะ แต่ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมยาวเป็นต้นไปเลย ดาวพระอังคารก็จะมีการโคจรที่เป็นปกติแล้ว และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีเมษได้ค่ะ นอกจากนั้นนะ นอกจากที่ว่าดาวพระอังคารจะเป็นดาวเจ้าเรือนดาวตนุลักษ์แล้วเนี่ยก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องฝากไว้เลยการที่ดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรพักองศาแบบนี้ ชาวลัคนาราศีเมษระวังผลกระทบทางด้านสุขภาพ และอุบัติเหตุให้ดี อันนี้เตือนกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ อยากจะให้หมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อะไรที่มันเครียดๆเนี่ยอย่าไปจมกับมันมากนะ มันจะส่งผลต่อเรื่องของหัวนะคะ ไมเกรน การปวดหัว การนอนหลับไม่เพียงพอหรือว่านอนแล้วแต่มันนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้กับชาวเมษนะ เพราะฉะนั้นจะต้องพยายาม พยายามดูตัวเองให้ดีอ่ะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยก็ได้โคจรพักองศาหรือถอยหลังในจังหวะนี้ด้วยนะคะ นอกจากที่จะดูแลตัวเองแล้วอยากจะให้ดูแลถึงคนในครอบครัว คนใกล้ชิดด้วยนะ อาจจะมีเกณฑ์ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เราจะต้องระมัดระวังกันให้ดีนะจุดเด่นๆในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยจะอยู่ที่ดาวพระพฤหัสค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ดาวพระพฤหัสได้ทำการโยกย้ายตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ ได้โคจรเข้าเรือนกัมมะค่ะ กัมมะก็คือการกระทำการงานที่คุณทำอยู่นั่นเอง ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศควบสองตำแหน่งเลยนะ สุภะเข้ากัมมะ โอ้โห ต้องเรียกว่าการงานของชาวลัคนาราศีเมษค่อนข้างหนักเลยนะ ค่อนข้างยุ่งเลย แต่มันจะมีความเจริญก้าวหน้า เพราะว่าดาวเจ้าเรือนเอ่อสุภะเนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของความเจริญก้าวหน้าได้มาอยู่ในเรือนการงานแบบนี้ นั่นหมายความว่างานของคุณไปได้จะหาทางออกได้ ใครที่ติดขัดหรือว่าติดต่อเจรจาอะไรแล้วมันยังไม่สำเร็จ ประสานงานอะไรแล้วมันยังมีความติดขัดมีอุปสรรคอยู่นะคะ มันก็จะมีเกณฑ์ไหลลื่น มันมีเกณฑ์ที่จะหาทางออกได้นั่นเองนะคะ งานจะดีเลยนะ ทั้งคนที่ทำงานประจำหรือใครที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้า ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าจะมีข่าวดีเข้ามา มีโอกาสดีๆเรื่องงานเข้ามาค่ะ และยังมีโอกาสได้ข่าวดีจากทางไกลด้วยนะ คนไกลจะมาสนับสนุนคุณ คนไกลจะมาให้การ support คุณ คืออาจจะเป็นการ support ในลักษณะของการให้คำแนะนำปรึกษาหรือเรื่องเงิน เป็นไปได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้มีการช่วยเหลือประสานงานอะไรจากทางไกลหรือทางต่างประเทศเข้ามา ใครที่ทำงานที่ข้องเกี่ยวกับต่างประเทศตรงนี้ก็จะถือว่ามีผลดีมีข่าวดีเข้ามาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่งออกหรือว่านำเข้าหรือว่าเอ่อทำอะไรที่มันสื่อสารลงแพลตฟอร์มเกี่ยวกับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook นะ ตรงนี้เกี่ยวหมดเลยนะคะ ถ้าใครทำคอนเทนต์เป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยก็จะถือว่ามีจังหวะดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามานั่นเองค่ะ พอวันที่ห้าธันวานะ ตั้งแต่ต้นเดือนธันวากันเลยนะคะ ดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของคุณ ก็ได้มีการโคจรเข้าเรือนตัวเองค่ะ คือเข้าเรือนกัมมะนั่นแหละ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี โอ้โห ต้องบอกว่าการงานค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษการงานค่อนข้างโดดเด่นค่ะ ไหนจะดาวพระพฤหัสโคจรเข้าเรือนการงาน และดาวเจ้าเรือนการงานก็กลับมายังเรือนการงานของตัวเองอีก นั่นหมายความว่าในเรือนการงานของชาวลัคนาราศีเมษมีดาวที่ใหญ่ๆถึงสองดวงด้วยกัน คือดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์อยู่ในเรือนการงานค่ะ และถ้าเกิดว่าใครเคยฟังคลิปของสมายนะคะ สมายเคยบอกแล้วว่าถ้าดาวสองดวงนี้อยู่ด้วยกันเนี่ยย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลง ย่อมเกิดการพัฒนาอย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีเมษอย่ากลัวกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะยังไงซะการเปลี่ยนแปลงมันจะต้องเข้ามาแน่นอนค่ะ ดาวพระเสาร์เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยนานถึงสองปีกว่าเลยนะ รอบวงโคจรของดาวพระเสาร์ค่อนข้างนานค่ะ แต่ดาวพระพฤหัสเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งนี้ไม่นานเท่าดาวพระเสาร์ แต่อย่างไรก็ตามในจังหวะที่ดาวสองดวงอยู่ด้วยกันเนี่ยจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลง มีการปรับ ไม่ว่าจะเป็นปรับรูปแบบการทำงาน เปลี่ยนวิธีการทำงานกระบวนการคิดนะคะ หรือจะเป็นสถานที่ทำงานที่มันจะต้องปรับไปเปลี่ยนไป คุณอาจจะได้มีการโยกย้ายสถานที่ทำงาน หรืออาจจะต้องไปทำงานกับอีกกลุ่มหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่ง จากที่เคยทำอยู่แผนกนี้ก็อาจจะต้องย้ายไปทำอีกแผนกหนึ่ง จากที่เคยต้องเจอหัวหน้าคนนี้ก็ไม่ได้เจอและไม่ได้ทำด้วยและต้องไปทำกับอีกหัวหน้าคนหนึ่ง คือเป็นไปได้หมดเลยค่ะที่มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานของคุณนะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ การเปลี่ยนแปลงการปรับเปลี่ยนทุกรูปแบบจะนำไปสู่จุดที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษมีกำลังใจนะ ที่จะเรียนรู้แล้วก็ที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของการงาน เพราะยังไงซะก็ตามสมัยบอกเลยนะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แต่ว่าแต่ละคนนั้นจะเปลี่ยนมากหรือเปลี่ยนน้อยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนนะคะ การเปลี่ยนแปลงของงานหรือการปฏิรูปงานใหม่เนี่ยมันไม่ได้เป็นในเนื้อของงานเพียงอย่างเดียวนะสมัยขออธิบายเสริมอธิบายเพิ่มสักนิดนึง อาจจะเป็นเรื่องของสถานที่เมื่อเมื่อสักครู่บอกว่าอาจจะได้ย้ายแผนกใช่ไหมคะ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะได้ย้ายสาขา หรือสถานที่ที่คุณทำงานอยู่นั้นมันมีการปรับเปลี่ยนบริบทใหม่ มีการจัดสวนใหม่ มีการสร้างอาคารเพิ่ม มีการทาสีใหม่ ตรงนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้นเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ตัวตัวไม่ได้ไม่ได้มาโดยตรงกับตัวคุณแต่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสถานที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยรีโนเวทที่ทำงานใหม่ อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็ต้องคอยดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่จะต้องบอกเลยนะว่าหนึ่งปีหลังจากนี้นะคะ ค่อนข้างเหนื่อยเลยแหละนะชาวลัคนาราศีเมษ เพราะว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสยังอยู่กับดาวพระเสาร์เนี่ย เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อย เป็นช่วงที่ค่อนข้างจะลำบากนะ อาจจะต้องต่อสู้ อาจจะต้องฝ่าฟันหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ แต่ขอบอกให้รู้ไว้เลยว่าจะพบเจอกับความสำเร็จ และจะพบเจอกับความรุ่งเรืองขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ ต่อมาเรามาดูที่ดาวพระราหูกันบ้างนะคะ ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณค่ะ และได้มีการโคจรเข้าเรือนกระดุมพระตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ มันก็นับเวลามาจะประมาณ สาม เดือนแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าราหูล้วงทรัพย์ ล้วงจริงไหม มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยนะ ชาวลัคนาราศีเมษ ว่าคุณมีการจัดการบริหารการเงินอย่างไร เขาว่าดาวพระราหูเข้าเรือนใดย่อมทำลายเรือนนั้น และชาวลัคนาราศีเมษดาวพระราหูได้มาเข้าเรือนกระดุมพระคือเรือนการเงินของคุณ จะมาทำลายการเงินของคุณได้ไหม ถ้าตัวคุณไม่จับจ่ายฟุ่มเฟือย ไม่ใช้เงินแบบไม่วางแผนน่ะ คุณก็มันไม่สามารถทำอะไรคุณได้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสมัยมองว่าขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ เพียงแต่ว่าการที่ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนนี้เนี่ย มันอาจจะมีรายจ่ายที่มันจะเกิดขึ้นแบบฉุกเฉิน มันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะ มันอาจจะมีการจ่ายแบบฉุกเฉิน หรือมันอาจจะเป็นการจ่ายแบบที่คุณใช้เงินฟุ่มเฟือยเอง เป็นไปได้เลยนะคะ แต่ถามว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะ ลาภะมาเข้ากระดุมพระมันย่อมส่งผลดีสิ แน่นอนค่ะ ยังไงซะมันไม่ได้ส่งผลเสียให้กับชาวลัคนาราศีเมษไปซะอย่างเดียวแน่นอน ไม่ใช่อย่างแน่นอนเลยนะ มันมีผลดีเกิดขึ้นด้วย จะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะคะ อย่าง อย่างไรก็ตามนะ ลาภะมาเข้ากระดุมพระตรงนี้เนี่ย มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะคะ ต้องบอกเลยว่า มันมีส่วนดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคถามว่าดีไหม มันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่นะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ แต่มันอาจจะไม่ได้ไปในรูปแบบของการถูกหวยรวยเบอร์ มันอาจจะมาในรูปแบบของโชคเรื่องของการงาน โชคเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ ต่อมานะเรามาดูที่ดาวการเงินกันบ้างค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณนะคะ วันที่ สิบสอง ธันวาคม ดาวพระศุกร์จะมีการโคจรเข้าภพมรณะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับการที่ดาวพระราหูได้เข้ามาในเรือนกระดุมพระนะคะ ดาวพระราหูเข้ามาในเรือนกระดุมพระ ดาวการเงินของคุณดาวเจ้าเรือนกระดุมพระก็ได้โคจรไปยังเรือนมรณะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนมากในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานาที่มันฉุกเฉินมาแบบไม่ทันตั้งตัว ทำไมถึงต้องย้ำชาวลัคนาราศีเมษว่า จะต้องวางแผนให้ดีและคุณหมดสิทธิ์ที่จะใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายใช้แบบฟุ่มเฟือยไม่ได้เลยนะเพราะเราจะต้องเผื่อไว้เลยว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินที่มันจะต้องจ่ายไหมโทรศัพท์เสียหรือว่าจะต้องซ่อมรถหรือว่าจะต้องซื้ออะไรให้ลูกลูกจะเรียนพิเศษหรือว่าอะไรต่างๆนานาหรือคุณพ่อคุณแม่เข้าโรงพยาบาลเจ็บป่วยขึ้นมาอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะคือสมัยยกตัวอย่างให้ฟังนะคุณจะได้เข้าใจกันนะคะแต่ในอีกแง่มุมหนึ่งนะในอีกแง่มุมหนึ่งของการที่ดาวการเงินเข้าเรือนมรณะตรงนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงการจ่ายเงินแบบฉุกเฉินซะอย่างเดียวแต่เป็นการจ่ายเงินแบบที่คุณวางแผนมาแล้วนั่นก็คือในช่วงสิ้นปีแบบนี้หลายๆคนวางแผนตัดหนี้นะคะตัดหนี้ตัดสินตัดหนี้บัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการจ่ายเงินเข้าไปจ่ายเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยนะคืออาจจะจ่ายเป็นก้อนคือเราเก็บเงินมาแล้วไงทั้งปีสิ้นปีนี้ฉันกล่าวว่าฉันจะหมดหนี้บัตรเครดิตคุณก็ได้นำเงินไปจ่ายตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นการสอดคล้องนะกับการที่ดาวการเงินโคจรเข้าเรือนมรณะนะคะถือเป็นเรื่องที่โอเคไม่น่ากังวลนะแต่ชาวลัคนาราศีเมษทำไมต้องบอกเลยนะว่าการเงินรายรับนะคะถ้าเราพูดถึงรายรับเนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่รายรับยังโอเคอยู่ยังพอไปได้แต่ว่าห่วงที่รายจ่ายนั่นเองนะคะมันเหมือนกับว่าพอได้เงินมาแล้วมันยังไม่ทันได้เก็บอ่ะมันก็ต้องมีเรื่องที่จะจ่ายออกไปนั่นเองนะคะโอเคก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษและยิ่งในช่วงสิ้นปีแบบนี้เนี่ยระวังการใช้จ่ายให้ดีในช่วงปีใหม่อาจจะต้องเดินทางกลับบ้านเนี่ยซื้อของฝากที่บ้านฝากญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องใช้จ่ายเงินเยอะนะคะโอเคค่ะคร่าวๆเท่านี้นะอยากจะให้วางแผนเรื่องการเงินให้ดีนะคะและระมัดระวังเรื่องของสุขภาพการเดินทางด้วยจะดีมากค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะชาวลัคนาราศีเมษสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ